สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่น้องๆเรียนรู้ guitar tuner ไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับแล้วก็มีน้องๆหลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าผมอยากตั้งเป็น E flat เนี่ยผมจะต้องทำยังไงซึ่ง guitar tuner มันต้องได้ซื้อ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ปุ้ยมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับเป็นแอปฟรีนะครับดาวน์โหลดได้ใน Play Store แล้วก็ใน App Store ด้วยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Fender Guitar Tuner ตรงนี้นะครับ น้องๆเข้ามาที่ Play Store หรือ App Store นะครับเรา search คำว่าตรงนี้นะครับ Fender Tuner นะครับก็จะเห็น ตัวนี้นะครับน้องๆก็กดติดตั้งเลยของพี่ปุ้ยติดตั้งแล้วนะครับ เอาละพอเรามาเปิดขึ้นมาครับเราก็จะเจอ หน้าต่างแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกไปที่ Tuner ตรงนี้ตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะมีแบบ Manual มี Auto แล้วก็มี Pro Tune ซึ่ง Pro Tune เนี่ยมันจะต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะพาน้องๆไปรู้จักกับตัว manual ก่อนนะครับ manual ก็คือเราสามารถที่จะกด นะครับแล้วเราก็จิ้มไปที่สายตรงนี้ได้ ซึ่งตรงนี้ พี่ปุ้ยได้ตั้งเป็นตัว E flat นะครับตั้งเป็น E flat ไว้แล้วนะครับ ลองดูนะครับ อันเนี้ยคือเสียงนะครับในแบบ ที่เรียกว่าเป็น manual นะครับเอาละทีนี้เรามาลองดู แบบ auto ดูบ้างนะครับถ้าเป็น auto นะครับน้องๆสามารถดีด อย่างนี้เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้กีตาร์พี่ปุ้ยเป็นตัวนี้นะครับตัว Black Sheep ตัวนี้นะครับเป็น E ปกติหรือ E Standard นะครับพอเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ น้องๆหลายคนยังไม่ทราบว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ เราสามารถที่จะ มาเลือกที่ Tuner นะครับ แล้วก็กดเลือกที่ตรงบริเวณข้างบน ขีดๆตรงนี้นะครับ น้องๆจะเห็นว่ามันจะมีตรง Tuner Setting นะครับ น้องๆเลือกเข้าไปนะครับทีนี้น้องๆสามารถเลือกเป็นอูคูเลเล่ได้ครับเลือกเป็นเบสก็ได้ เลือกเป็นอะคูสติกหรือเลือกเป็น electric หรือกีตาร์ไฟฟ้าก็ได้นะครับเอาละพี่ปุ้ยจะเลือกเป็นอะคูสติกถ้าอะคูสติก น้องๆสามารถเลือกเป็นที่ Standard นะครับ พอเป็นที่ Standard เนี่ยนะครับน้องๆมาดูจะเห็นว่ามันเป็น E ปกติ อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับเราก็ลองตั้งดู แต่ตรงนี้ตรงโหมด manual เนี่ยมันจะไม่ detect เสียงนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฟังสมมุติว่าอย่างนี้เราก็ เนี่ยต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรแต่ถ้าเรามาที่โหมด auto ครับ น้องๆดีดดู เห็นไหมครับมันจะเอาเสียงจากบริเวณไมโครโฟนนะครับ เห็นไหมครับถ้ามันตรงมันจะเป็นสีเขียว ตรงนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือสูง สมมติว่าพี่ปุ้ย ลองให้มันต่ำ เห็นไหมครับพอมันต่ำมันจะลูกกลมๆมันจะมาอยู่ซ้ายมือ มันจะมีลูกศรให้เรา ค่อยๆบิดขึ้น จนไปเป็นสีเขียว แบบนี้ถือว่าใช้ได้ แบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้วิธีการใช้งานมันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้น้องๆบอกว่าอยากจะตั้งเป็น E flat ใช่ไหมครับ น้องๆมากดที่ข้างบนจึงนะครับ แล้วน้องเลือกไปที่ Tuner Setting จึงนะครับ น้องๆเลื่อนไปที่ข้างล่างครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเยอะเลยนะครับ น้องๆเนี่ยเรียงตาม อยากเป็น Open G อยากเป็นอะไรได้หมดเลยนะครับ ทีนี้จูน E flat นะครับ มันก็คือ half step down นะครับ ตรงนี้ ตรงที่พี่ปุ้ยจิ้มตรงนี้นะครับ ตรง half step down ทีนี้พอ half step down เนี่ย เราไปดู manual ก่อน เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็น E flat B flat G flat D flat A flat แล้วก็ E flat นะครับ ทีนี้พอเราได้แบบนี้เราลองฟังเสียงดู เราลองดีดสายหนึ่งดู เห็นไหมครับ น้องๆฟังให้ดี กับ แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต่ำลงไปครึ่งเสียงนั่นเองนะครับ วิธีการเราจะทำยังไงครับ เราไปดูที่โหมด auto นี้มันจะขึ้นเป็นโหมด auto นะครับ น้องๆลองดีด E ดู ปรากฏว่าเห็นไหมครับ มันบอกว่าต้องเอาลงหน่อยหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆหมุนลง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็ได้แล้ว เป็น D sharp หรือ E flat นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้เสียง B ดูครับ ค่อยๆหมุนลงมาเรื่อยๆ อันนี้อาจจะ detect ยากหน่อยเพราะว่า sound hole พี่ปุ้ยอยู่ตรงไกลไกลกับลำโพงนิดนึงนะครับ น้องๆอาจจะเอาเข้าไปใกล้ลำโพงหน่อยนึง นะครับF อันนี้พี่ปุ้ยถือว่าตรงนะครับ ไม่รอให้มัน detect นะครับไปเร็วๆเลยนะครับ เทคนิค ถ้าเกิดว่ามันมีการเลื่อนไปเนี่ยน้องๆอาจจะต้องดึงสายนะครับ อาจจะต้องมีการดึงสายหรือว่าดันสายด้วยนะครับ กรณีนี้ก็คือบางทีนัดมันฝืดนะครับ ลองดึงดู ประมาณนี้ สุดท้ายครับเสียง E E flat E flat หรือ D sharp นะครับน้องๆ เป็นตัวเดียวกัน แค่นี้เองนะครับ พี่ปุ้ยก็จะได้ E flat ทีนี้ลองมาเช็คโหมด manual ดู E flat เห็นไหมครับ ตรงกันละ B flat G flat D flat A flat E flat แค่นี้ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือตัวแอปพลิเคชันของ Fender นะครับ แล้วก็ ไม่พอนะครับ ยังมีตัว Rhythm นะครับ Fender ยังมีตัว Rhythm ให้เรา นะครับ เพื่อที่จะเลือกซื้อ มีทั้งแบบเสียตังค์และแบบฟรีนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีโอกาสพี่ปุ้ยจะมาแนะนำให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็มีพวกตารางคอร์ดด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกคอร์ดตรงนี้ สมมติว่าพี่ปุ้ยอยากเล่นเป็นคอร์ด D พี่ปุ้ยก็ เลือกเป็น D major อย่างเงี้ยก็โอเคเห็นไหมครับ มันก็จะโชว์ตารางคอร์ดขึ้นมา คล้ายๆกับ Guitar Tuner นะครับ ตัวนี้ก็มีให้เหมือนกัน ตรงสเกลตรงนี้ก็มีให้เหมือนกันนะครับ ก็จะมี สเกลให้ด้วยนะครับ แต่อันนี้คือเดี๋ยวพี่ปุ้ยยังไม่ได้ลองเล่นว่ามันต้องเสียตังค์หรือเปล่า เดี๋ยวจะมารีวิวในโอกาสต่อไป อันนี้ก็จะมาแนะนำแค่เพียงฟังก์ชันในการ จูนนะครับ ก็คือเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพื่อที่จะอัปเกรดเป็นการจูนในแบบต่างๆนะครับ เพราะว่าในโปรแกรมตัวนี้นะครับเขาเตรียมไว้ให้เลย เห็นไหมครับ มีทั้งกีตาร์อะคูสติก มีทั้ง electric มีทั้งเบส มีทั้งอูคูเลเล่ แล้วก็มีการจูนแบบต่างๆนะครับ เป็น Open G เป็นแทบเรียกได้ว่าที่นิยมกันนะครับ มีให้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆไปลองใช้กันดูนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย โอเคครับ ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆมือใหม่ที่หาแอปพลิเคชันดีๆในการตั้งเสียงกีตาร์อยู่สำหรับใครเป็นครั้งแรกที่ได้ชมคลิปพี่ปุ้ยนะครับ อยากติดตามคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วก็ฝากคอมเมนต์ชื่นชมหรือฝากคอมเมนต์ติชมหรืออะไรก็ได้นะครับ ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ พี่ปุ้ยจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปบ่อยๆอย่างนี้ให้น้องๆดูประจำทุกวันที่นี่นะครับคลิปนี้พี่ปุ้ยก็ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอให้มีความสุขกับการฝึกกีตาร์ครับ สวัสดีครับ